สวัสดีครับ สวัสดีช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้กะมาฮอดแล้วนะครับผม ฮอดปลวกแดง LG ปลวกแดงแล้วนะครับผม มาฮอดแล้วครับผมพี่น้อง ต้อยก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเวทีนะครับ จะพาไปดูบรรยากาศเวทีนะครับผม มาให้กำลังใจได้เด้อพี่น้อง แม่ค้ากำลังตั้งร้านนะครับพี่น้อง แม่ค้ากำลังตั้งร้านนะครับ อยู่กรุงเทพฯ อาจจะแม่ค้าบ่หลายนะครับผม อาจจะบ่หลายคือจั่งอยู่บ้านนอกนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศนะครับ อยู่ข้างต้นยางนะครับผม สังกะสีก็อ้อมแล้วนะครับผม สังกะสีอ้อมแล้ว อ้อมบักใหญ่เลยนะพี่น้อง นี่นะครับ สังกะสีนะครับผม นี่ เวทีเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ติดฉากนะครับผม เวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เวทีเรียบร้อยแล้ว เหลือข้างลำโพงสองฝั่งนะครับผม เหลือข้างลำโพงสองฝั่ง แล้วบัดนี้ก็เหลือติดฉากบนเวที ตอนนี้กำลังใส่ไฟนะครับพี่น้อง กำลังใส่ไฟนะครับผม นี่แหละครับ การทำงานแต่ละวัน รื้อถอน รื้อถอนนะครับผม ต้องรื้อ ต้องสร้าง ต้องรื้อ ต้องสร้าง อยู่จั่งซี้นะครับผม นี่ล่ะ งานกรุงเทพฯ งานกรุงเทพฯสิเป็นเฮ็ดงานไวจักหน่อยนะพี่น้อง สิเฮ็ดงานไวจักหน่อยนะครับผม <coughs> นี่ อันนี้คือเวทีนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ แผนกเวทีเรียบร้อย เหลือแต่ติดฉาก ติดฉาก ติดไฟนะครับผม เหลือติดฉากติดไฟนะครับผม คานสลิงก็ขึ้นแล้วนะครับ คานสลิงอยู่ข้างบนนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ทำไปด้วย ซ่อมไปด้วยนะครับ เวที เพราะว่า <coughs> เฮาใช้งานหนักอีหลีนะครับพี่น้อง ใช้งานหนักมากนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ กำลังติดตั้งลำโพงนะครับ กำลังติดตั้งลำโพงสองข้างนะครับผม
ฝากช่องใหม่ด้วยนะครับ ฝากช่องใหม่นะ ต่อใช้แนวโพงแนว
นะครับ บรรยากาศบนเวทีนะครับผม บรรยากาศใต้เวที น้องๆ แดนเซอร์กำลังสิตากชุดนะครับ น้องๆ แดนเซอร์กำลังจะตากชุดกันนะครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศใต้เวทีนะครับผม นี่คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ แผนกลงลังอยู่ฝั่งพุ้นก็กำลังลงลังนะครับ กำลังลงลังนะครับผม นี่ อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ ลังต้อยมาแล้ว ต้อยจ้างเขายกลังนะครับผม ห้องบอสกับห้องซ้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อย ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ในห้องก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศใต้เวทีนะครับ บรรยากาศใต้เวที หน้าเวทีนะครับผม สั่วสิเสร็จสมบูรณ์ได้แต่ละอันนะครับผม แต่ละอย่างใช้เวลา 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องยูทูบต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผม ห้องบอสกับซ้อก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ต้อยจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างจัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม